Tech on Time.
ทุกวันนี้สังคมออนไลน์ต่างๆ นั้นมีให้เลือกใช้กันมากมายครับ ซึ่งในโซเชียลเน็ตเวิร์กเหล่านี้นั้น รวบรวมผู้คนไว้หลากหลายประเภท หลากหลายแบบครับ แต่สำหรับคนที่อยากจะแตกต่าง และมีเงินเหลือเฟือนั้น ฟังทางนี้ครับ ล่าสุดมีระบบสังคมออนไลน์ตัวใหม่ออกมาสำหรับผู้ที่มีกระเป๋าหนาโดยเฉพาะแล้วครับ ชื่อของเว็บไซต์นี้ก็คือ Netropolitan ซึ่งกลุ่มเป้าหมายก็ไม่ใช่กลุ่มคนทั่วไปอย่างแน่นอน เพราะว่าเจ้าตัวบริการนี้นั้นหากคุณสนใจจะต้องจ่ายค่าเข้าร่วมสูงถึง 9,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 290,000 บาทไทยครับ และยังต้องจ่ายเป็นค่าบริการรายปีอีกประมาณ 3,000 เหรียญหรือประมาณ 97,000 บาทเลยทีเดียวครับ โดยจุดเด่นของ Netropolitan นั้นก็คือเรื่องความเป็นส่วนตัวที่จะมีสูงกว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กทั่วๆไปนั่นเอง ซึ่งข้อมูลนั้นจะถูกเก็บเป็นความลับแม้กระทั่ง Search Engine อย่าง Google นั้นก็ไม่อาจจะค้นเจอด้วย ซึ่งข้อมูลต่างๆ นั้นก็จะรู้กันเฉพาะในกลุ่มคนในวงการที่ใช้บริการนี้เท่านั้น และที่สำคัญนะครับ ไม่มีพวกโฆษณาคั่น หรือว่าโฆษณาตามหน้าเว็บอีกด้วย โดยเจ้า Netropolitan นั้นจะสามารถใช้งานได้ผ่านหน้าเว็บเบราว์เซอร์หรืออุปกรณ์พกพาอย่างสมาร์ทโฟนและก็ tablet ที่เตรียมจะออกเวอร์ชันสำหรับระบบปฏิบัติการ iOS และ Android เร็วๆนี้ครับ
Tech on Time.